อีสวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องบุญโฮมค่ะ มาทักทายพ่อพ่อแม่ยามเช้านะคะ ในวันที่อากาศ ลมเย็นนะคะ อากาศหนาวเย็นด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แผลน้องนะคะ แผลน้องบุญโฮมดูค่ะ แผลน้องบุญโฮมยาก็ป้อนหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ แห้งแล้วนะคะ เป็นแผลที่แห้งค่ะ เล่นกับน้องบุญโฮมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเร็วๆคนเก่งเร็ว สวัสดีค่ะเร็วๆเนี่ย หนูออกมาเล่นค่ะ เมื่อเช้านี้ก็เอาน้อง บุญกฐินนะคะ แล้วก็น้อง บุญชูนะคะ ออกมาเล่นเอารับแสงแดดนะคะ แสงแดดก็ถึงอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแม่น้อยเอาออกมาเล่นด้วยเฉยๆค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> น้องบุญโฮม บุญโฮมสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนสวยเลย คนสวยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หันหน้ามาหันหน้ามาลูกมา สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องบุญโฮมค่ะ เป็นเด็กปั๊มที่แม่น้อยเก็บมานะคะ ที่แม่น้อยเก็บมาเลี้ยงค่ะ เนี่ยค่ะ หนูมีบ้านอยู่กับแม่น้อยนะคะ เนี่ยค่ะ วันที่17ใช่ไหมคะลูก วันที่17นี้หนูจะไปรับวัคซีนค่ะ แล้วก็หยอดเห็บหมัดด้วยนะคะ หนูมาขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ ช่วยอนุเคราะห์ค่าวัคซีนและค่าหยอดเห็บหมัดให้หนูด้วยนะคะ หนูมีพี่น้องทั้งหมด3คนค่ะ บุญโฮม บุญพระป่า แล้วก็ น้องบุญกฐินนะคะ วันที่17นี้ค่ะ เมตตาหนูด้วยนะคะ เมตตาหนูเด็กปั๊มด้วยนะคะ หนูอยากไปรับวัคซีนค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ ใช่ไหมลูก หนูอยากไปรับวัคซีนค่ะ หนูอยากหยอดเห็บหมัดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ขอบคุณก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เมตตาหนูค่ะ เมตตาหนูด้วยนะคะ หนูจะได้ไปรับวัคซีนค่ะ วันที่17นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะปักหมุดแล้วก็ใส่พร้อมเพย์ไว้ให้กับพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ลูกนะ ให้ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาให้ท่านได้ ให้หนูได้ไปหยอดเห็บหมัดแล้วก็ไปรับวัคซีนนะคะ นะคะ คนเก่ง ไหนดูไหนดู โชว์หน้าก่อน โชว์หน้าให้พ่อพ่อแม่ดูสิ นี่ไงคะ หน้าตาหนูแบบนี้ค่ะ พี่น้องหนูก็อยู่ในกรงค่ะ แม่น้อยเอาออกมาได้ทีละตัวนะคะ เนี่ยค่ะ วันที่17นี้นะคะ ได้โปรดเมตตาหนูด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เล่นด้วยนะคะ แผลหนูก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แผลหนูก็ดีขึ้นแล้วนะคะ อะไรลูกจะไปไหน จะไปไหน ไปไหนคะ ไปไหนเอ่ย ลงไปไม่ได้ ข้างนอกอันตราย เล่นอยู่ตรงนี้แหละ นี่เล่นอยู่ตรงนี้แหละลูกนี่ ตรงนี้นะคะ เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกนะ นะ จ้า เล่นอยู่ตรงนี้นะ เล่นกับแม่น้อยก่อน โอเคไหม เล่นกับแม่น้อยก่อนนะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย ไหนลูก ไหนไหน ไหนไหน กินอิ่มแล้ว กินอิ่มท้องก็ป่องป่องแบบนี้ใช่ไหมลูก กินอิ่มท้องก็ป่องป่องแบบนี้เนาะ จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ
มีลูกมีเต้านั่นเนาะ ห่าลูกข้อยมาอยู่เล่นนำเนาะ